Journey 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 Thailand Journey Tour Journey Tour Put your hands up back back say yeah.
จริงๆแล้วนะครับท่านผู้ชมครับการเดินทางจากตัวอำเภอเมืองยะลามุ่งหน้าเข้าสู่เบตงนะครับก็สามารถไปได้หลายวิธีด้วยกันนะท่านผู้ชมครับจะขึ้นรถบัสรถเมล์ จะขับรถไปเองก็ได้แต่ผมว่าทั้งหมดเนี่ยที่ผมพูดไปนะฮะอาจจะไม่คลาสสิกถ้าเกิดให้คลาสสิกนะฮะเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่คงต้องขึ้น รถเบนซ์ข้างหลังผมนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ
Journey Journey Thailand Journey Tour Journey Tour Put your hands
ผมได้ยินคำล่ำลือมานานแล้วนะครับว่าเส้นทางไปอำเภอเบตงเนี่ยโหดไม่ใช่เล่นครับเพราะทั้งอันตรายและก็โค้งเยอะมากๆพอได้มาสัมผัสจริงๆนะครับผมว่าก็ไม่ใช่เล่นๆจริงๆนะครับไม่แปลกใจเลยว่าทำไมที่เบตงถึงได้สิทธิพิเศษนะครับสามารถจดทะเบียนรถได้ที่นี่เลยจนมีป้ายทะเบียนเบตงเป็นของตัวเองนะครับเพราะถ้าขืนขับไปขับกลับนะครับคงแย่ทั้งคนทั้งรถแน่ๆเลย
อยู่ใต้สุดดินแดนสยามประเทศให้คุณลองพิชิตอยู่ที่ใต้สุด Journey Thailand ชวนทุกคนมาลองบุกรับรองไม่ผิดหวังเนี่ยแหละความ Welcome to Southern
ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดอยู่ที่ลำปางนะฮะแล้วต้องการทัวร์รอบเมืองให้ได้บรรยากาศได้ feel เนี่ยก็คงต้องขึ้นรถม้าถ้าเกิดลงใต้อยู่ที่ตรังนี่ก็ต้องเป็นตุ๊กตุ๊กหัวกบอะไรประมาณนั้นแต่ว่าถ้าเกิดที่นี่ที่เบตงคงหนีไม่พ้นนี่แหละครับแท็กซี่เบนซ์หางปลาคันนี้อย่างที่เห็นจริงๆแล้วเขามีหลายรุ่นนะครับเป็นเบนซ์หมดเลยแต่วันนี้เราเลือกคันนี้คลาสสิกสุดแล้ว เบาๆนิดนึง ทะลุลอดอุโมงค์มานะฮะท่านผู้ชมครับขึ้นมาบนยอดเขาบริเวณนี้แหละครับที่ชาวเบตงเนี่ยก็จะมาออกกำลังกายกันเป็นทั้งสวนสาธารณะเป็นทั้งสนามกีฬาและที่นี่เนี่ยก็ยังมีพิพิธภัณฑ์อีกด้วยเรามาจุดนี้ครับเพื่อจะมาชมวิวทัศนียภาพอันสวยงามของเมืองเล็กๆในหุบเขาแห่งนี้เดี๋ยวไปดูกันจ้ะ โอ้ โอ้ย เกือบถึงแล้ว ก็จากจุดนี้แหละฮะท่านผู้ชมครับเราก็สามารถมองเห็น วิวที่สวยงามของ ทั้งเมืองเบตงได้นะฮะ ก็ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะฮะตอนแรกระหว่างทางที่เราขับมาจากตัวเมืองยะลาเนี่ยไม่นึกว่าจะมีเมืองที่ ใหญ่ขนาดนี้ตั้งอยู่ในหุบเขาขนาดนี้ก็เป็นเมืองน่ารักน่ารักมีเสน่ห์ครับจริงๆแล้ว feel มันคล้ายๆกับหาดใหญ่ที่ย่อสเกลลงมาเล็กลงมาก็ คนที่อาศัยอยู่ก็ผสมผสานกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็น คนไทยพุทธ คนไทยมุสลิมแม้กระทั่ง คนไทยที่มีเชื้อสายจีนก็อยู่รวมกันที่นี่ทำให้เมืองนี้เนี่ยมีเสน่ห์แล้วก็น่าสนใจมากๆครับ ผมมาน่าจะถูกที่พี่แหม่มที่นัดไว้ใช่ไหมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมากันที่หมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนาสิทธิ์
ค่ะ
ถูกต้องนะครับบริเวณนี้มีอะไรให้นักท่องเที่ยวอย่างเราๆอย่างผมเนี่ยได้เดินดูเดินชมเดินศึกษาได้บ้าง
ค่ะพอ เข้ามาในหมู่บ้านเราแล้ว ก็คือจะสังเกตเห็นได้ว่าหน้าบ้านทุกหลังเขาจะปลูกผักสวนครัวกันใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วก็คือจะมีความเป็นธรรมชาติ แล้วในหมู่บ้านของเรานี้ก็จะมีพิพิธภัณฑ์ที่ว่าแสดง
ครับผม
เครื่องมือสื่อสารว่าเครื่องมือต่างๆ ที่ว่าเขาผลิตขึ้นใช้เองตั้งแต่ในสมัยก่อนเดี๋ยว
แต่อย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมอยากเข้าไปดูเข้าไปชมมากๆนั่นคือเรื่องของ อทางศึกษาธรรมชาติ
ค่ะ
เข้าไปในป่าเอาแบบซอฟต์ๆนะพี่
ค่ะ ค่ะ แบบซอฟๆพาไปได้ค่ะ
พี่พาผมไปได้ไหม พาไปได้นะพี่ไม่ไกลมากเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ไม่ไกลค่ะ แล้วก็ประมาณครึ่งกิโล
ต้นไม้แถวนี้เนี่ย สูงแล้วก็ใหญ่แต่พี่บอกเมื่อกี้เนี่ยรู้สึกจะมีต้นหนึ่งเนี่ยใหญ่สุดๆใช่ไหมพี่
ค่ะ ค่ะ ชื่อต้นสมพงษ์เป็นต้นไม้ที่ ต้นใหญ่มากประมาณสักห้าสิบคนโอบค่ะ
นี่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 
อันนี้เป็นมดทหารที่ว่าออกหาอาหารหาเสบียง
นี่ ตัวใหญ่มากเมื่อกี้เห็นทันนะท่านผู้ชม ต้นนี้แน่ๆเลยพี่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ อันนี้เป็นต้นไทร ต้นสมพงษ์อยู่ด้านใน
ต้นนี้ก็ใหญ่นะพี่
อันนี้ ค่ะอันนี้เป็นต้นไทร นี่ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่
สูงเนี่ยก็น่าจะประมาณ สี่สิบห้าสิบ เมตรได้
ถ้าสมมติว่าสร้างบ้านได้น่าจะห้าหลัง
หลายหลังอยู่นะผมว่า ผมเชื่อแล้วครับพี่ว่า
ถึงแล้วค่ะ
ว่า
ใหญ่ไหม
ว่าต้นไทรเมื่อกี้เนี่ย เล็ก
ใช่ค่ะ
เพราะว่า เจอต้นสมพงต้นนี้ไปเนี่ย นี่เราขนาดใส่แบบเลนส์วายพิเศษแล้ว ยังเก็บ ฐานหรือว่ารากต้นสมพงต้นนี้ไม่ได้เลย
ค่ะ ก็คือ คือมา เห็นเห็นธรรมชาติที่ว่าเขาเป็นแบบนี้แล้วก็คือนักท่องเที่ยวที่ว่ามานั่นก็คืออยากให้รักษาไว้คือ
ครับ
อย่าไปตัดหรือว่าทำลายเลยเพราะว่าคือ กว่าจะสร้างขึ้นมาได้กว่าที่ว่าธรรมชาติจะสร้างสรรค์แบบนี้มันต้องใช้เวลานานมาก
แต่ว่าต้นนี้เนี่ย มีอยู่จริงมีอยู่ที่
ค่ะ หมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนาสิบ
เยอะ ก็ไม่ไกลจากเบตงเนาะพี่เนาะ
ค่ะก็มาจากเบตงเข้ามาหมู่บ้านเราก็สามสิบกิโลเอง
อืม ดีครับก็
แบ่งปัน
รีบๆมากันแล้วกัน
ค่ะ
ใหญ่จัง ต้องแวะซะหน่อยนะท่านผู้ชมครับ พี่เขาบอกมาดูก่อนนิดนึงผมก็ถามเอ๊ะอะไรเนี่ยท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆ เราชอบของใหญ่ ของยักษ์อยู่แล้วนะฮะอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเคยเป็นเคยเป็นนะฮะตู้ไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง
Pero eso no es verdad.
ท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกแล้วครับว่านั่นคือตู้ไปรษณีย์ที่เคยใหญ่ที่สุดในประเทศไทยปัจจุบันนะครับท่านผู้ชมที่เบตงเนี่ยเขาก็ได้ สร้างตู้ไปรษณีย์ที่ใหญ่กว่าเดิมใหญ่ขนาดไหน ลองดูข้างหลังสิครับ ใหญ่ไปไหนเนี่ย ที่เจ๋งไปกว่านั้นครับท่านผู้ชมครับตู้ไปรษณีย์นี้เนี่ยเป็นตู้จริงๆนะครับเราก็สามารถเอาจดหมายเอาโปสการ์ดเนี่ย มาเสียบส่งกลับสู่คนที่เรารักได้นะครับไม่มีปัญหาวันนี้เราก็เตรียมมานะฮะ ก็เป็นรูป ตู้ไปรษณีย์ที่เคยใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่เราเห็นตรงหอนาฬิกาเมื่อกี้เนี่ย เขียนกลับบ้านไปนิดนึงแซบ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  สอดเข้าไปใน ตู้ไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยณปัจจุบันนะครับเผลอใหญ่ที่สุดในโลกด้วย ผมไปมาหลายที่นะครับไม่เคยเห็นตู้ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเอาเขียนก่อนแป๊บหนึ่ง คุณแม่ครับตู้ไปรษณีย์ใหญ่มากๆอยากให้มาเห็นถ้ามาถึงเบตงแล้วอย่าลืมมาถ่ายรูปล่ะนักท่องเที่ยวมาถ่ายที่นี่เพียบเลย จริงเหรอวันนี้เพิ่งเห็นเราแค่คนเดียวยังไงก็แล้วแต่รีบๆมานะเบตงยะลานราธิวาสปัตตานีรอคอยท่านผู้ชมและก็แม่มาเที่ยวกันเยอะๆรักเสมอเลแมคโดนัลล์ เสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ย เป็น วินาทีที่รอคอย ขอส่ง ขอหยอดเข้าไปในตู้ไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ส่งกันนะเอาเลยไหม เรียบร้อย
Journey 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 Thailand Journey Tour Journey.